ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ดวงแปลกงูรักคุณมาก ใครมาทำกับลูกข้า ใครมาทำกับแฟนข้า เดี๋ยวได้รู้งูนี่เปรียบเหมือนเพศตรงข้าม คนผีคิดร้าย กลับสิบเท่า อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนางูเขาคอยปกปักคุ้มครองรักษา เปรียบเสมือนวิญญาณก็ได้นะ ที่คอยคุ้มครองอำนาจบารมี ท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ชาวราศีเมษตกตำแหน่งการได้รับถ้วยส่งมอบถ้วยทอง เขาเรียกว่าการงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่ง The Fool นะผมมีคนประจบประแจงเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษท่านจะได้รับโอกาสโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ดวงปะทะ ดวงเศรษฐีเงินล้านปะทะ เขาเรียกว่าศัตรูของท่านก็ใหญ่พอตัวอำนาจบารมีวาสนา Hermit เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตท่านจะได้ส่องแสงตะเกียงทองเพื่อจะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น The Tower ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ศรธนูพุ่งตรงมาตรงกลางใจของท่านสามทีเจื้อเจื้อเจื้อ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ว่างูจะจัดการให้ นะครับผมใครมายุ่งกับแฟนของข้า นะครับผม คือบุญเก่ากุศลวาสนาอดีตชาติยังหนุนนำโชคชะตาตัวท่านอยู่ ท่านอาจจะตกตำแหน่งดาบสองไขว้มีการเลือกใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตเลือกให้ถูกคนนั้นต้องดีที่สุด นะครับผม โชคชะตาของท่านนั่งอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยเข้ามาต่อรองเข้ามาหนุนนำโชคชะตา นะครับผม The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตตกตำแหน่ง The World ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตาจะเฮงรวยปังประสบความสำเร็จจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันสาม ตาที่สามส่องสามยาม บ่งบอกถึงได้มองเห็นเรื่องราวลึกลับ นะครับงูเปรียบเหมือนเรื่องราวลึกลับนะครับไม่ว่าจะเป็นงูสู้กับกบเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความรักหรือเรื่องราวต่างๆเรื่องอาถรรพ์ต่างๆท่านควรที่ต้องอยู่ปรับปรุงแก้ไขอยู่ให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเพราะว่างูในตัวชาวราศีเมษนั้นมีเยอะแยะมากมาย นะครับผมจะเข้ามาในโชคชะตาจะเข้ามาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปเพราะว่าท่านเป็นคนสวยท่านเป็นคนหล่อไงหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ก็เข้ามาจัดหนักหน่อย แต่มีดดาบปักเต็มหลังระวังอกหักรักคุดก็แปลว่าเข้ามาแต่ไม่ค่อยจริงใจนะต้องการในตัวท่านแล้วก็จากไป ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา เตรียมตัวส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตกตำแหน่งไฮบะเพนจะเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายได้ส่งแสงตะเกียงทองได้ส่งมอบโอกาสทองมาสู่ใครบางคน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาช่วงไก่อุ้มอยู่ในมือบ่งบอกถึงไก่ทองชะตาชีวิตธาตุเหล็ก จะหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีดปักลงมาเต็มตัวท่านจะส่งมอบถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะรวยเป็นเศรษฐี โชคชะตาโดนบีบบังคับให้รวยเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ท่านต้องรวยไม่รวยจะลำบาก โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งยังเป็นรองอยู่แต่ยังไงก็จะร่ำรวยใครจะสนใจใครจะรวยกว่าก็ช่างหัวเขา ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนาถึงแม้จะมีความตึงเครียดใครบางคนเข้ามาเหยียดหยามดูถูกเหยียดหยามนะครับผมจะขับ บี เอ็ม หรือว่าอะไรจะไปสนใจอะไรทั้งนั้น ครับผม เอ็ม เพชรนะผมตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านจะได้ขับ เฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ล่ะนะครับเหนือกว่าดวงเหนือกว่านะครับแต่เราจะไม่เปรียบเป็นรถแล้วกัน นะครับผมนะครับผมเพราะว่าอะไรบางอย่างชอบนะครับเหยียดหยามเพื่ออะไร นะครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคเจอปัญหาก่อนที่ท่านจะได้ดวงดีดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองราชสีห์มานอนซบตักตัวท่านแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้โดนจัดหนักในโชคชะตาบอกได้เลยว่าท่านเตรียมตัววางแผนอนาคตเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนไปต่อต่างประเทศหรือว่าไปต่อปริญญาโทจะทำอะไรให้รีบทำอย่ามารอช้ารอคิดมากกังวลกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่ตรงนี้เสียเวลาเปล่า ครับกล้าได้กล้าเสียกล้าทำไปเลยไม่มีอะไรที่จะนะครับเสียอีกต่อไปแล้ว ท่านจงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ว่าท่านจะทำอะไรไม่มีอะไรใครสนใจท่านหรอก เพราะว่าดวงชะตาของท่านโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไว้หมดแล้วไม่มีใครสนใจดวงชะตาของท่านจะทำก็รวยเดี๋ยวนี้เลย นะผมคนเราจะต้องกล้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวกับปัญหาต่างๆใครจะเกลียดก็ช่าง ท่านแต่สร้างแต่คุณงามความดีและชีวิตจะไม่ดวงเปิดให้มันรู้ไปดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The World เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำดวงชะตาจนดวงชะตารับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะผมดวงสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดนะครับโอกาสทองเข้ามาแล้วชาวราศีเมษเตรียมตัว รวยรวยรวยดวงแปลกงูรักคุณมากใครคิดร้ายคนผีปีศาจโดนเข้ามาสิบเท่าร้อยเท่า ชีวิตตกต่ำเบี้ยดินแน่ครับดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดาครับผมถูกใจอย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังดูดวงต่อจากหมอภพ ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือน ลักษณะและนิสัยใจคอของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีความเป็นผู้นำสูง และมีพลังงานเหลือล้นพวกเขามักจะเป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์กระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอชาวเมษมีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความทะเยอทะยานและมักจะเป็นผู้นำในการริเริ่มโครงการหรือกิจกรรมต่างๆในขณะเดียวกันชาวเมษก็อาจมีลักษณะที่หุนหันพลันแล่นใจร้อนและบางครั้งอาจขาดความอดทนในการทำงานที่ต้องใช้เวลานานพวกเขามักจะชอบความตื่นเต้นและการเปลี่ยนแปลงซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่รอบคอบได้อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นของพวกเขาก็มักจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับพลังงานที่เข้มข้นและโอกาสมากมายดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้ชาวเมษมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีจะสร้างแรงกดดันบางอย่างทำให้ต้องระมัดระวังในการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ในที่ทำงานพลังงานและความกระตือรือร้นของคุณจะเป็นที่ประจักษ์แก่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการสื่อสารกับผู้อื่น เนื่องจากความใจร้อนของคุณอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานเป็นทีมให้มากขึ้น การสร้างสมดุลระหว่างความเป็นผู้นำ และการเป็นสมาชิกที่ดีของทีม จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้ อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าให้ความกระตือรือร้นพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้ว่าจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกันควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนแบบหุนหันพลันแล่น การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ ควรจัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด หากมีโอกาสในการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ สำหรับชาวเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองพลังงาน และความกระตือรือร้นของคุณจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายทางวิชาการได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความใจร้อนทำให้คุณข้ามขั้นตอนสำคัญในการเรียนรู้ การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จควรแบ่งเวลาให้เหมาะสมระหว่างการเรียนการทำ กิจกรรม และการพักผ่อนนอกจากนี้การทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มศึกษาจะช่วยให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ และเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับชาวเมษที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายพลังงาน และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยในการคิดค้นกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุน หรือขยายกิจการควรวิเคราะห์ตลาดและความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนดำเนินการใดๆการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และการให้บริการที่มีคุณภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาและเพิ่มยอดขาย ในระยะยาว อย่างไรก็ตามความใจร้อนและการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นอาจเป็นอุปสรรคได้ ดังนั้นการฝึกความอดทนและการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบจะเป็นสิ่งสำคัญ ควรใช้พลังงานของคุณอย่างชาญฉลาดและมีเป้าหมาย การสร้างสมดุลระหว่างความกระตือรือร้นและความรอบคอบจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้อย่าลืมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้คุณก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าที่คิด ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณชาวราศีเมษมีพลัง และความสามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้เดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณจงใช้พลังงานและความกล้าหาญของคุณในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยสรุปเดือนจะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษการใช้จุดแข็งของคุณอย่างชาญฉลาดควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะในการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและเติบโตในทุกด้านของชีวิต เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับพลังงานที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เสริมพลังให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในความสัมพันธ์และแสวงหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรใหม่ๆกับคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเดินทางการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ร่วมกันหรือแม้แต่การพูดคุยเรื่องอนาคตที่จริงจังมากขึ้น พลังงานที่เข้มข้นของคุณอาจนำไปสู่การโต้เถียงหรือความขัดแย้งได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนขอให้ระมัดระวังในการควบคุมอารมณ์ และพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายการประนีประนอมจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ ด้านการเงินในครอบครัวอาจมีโอกาสในการลงทุนหรือตัดสินใจครั้งสำคัญขอให้ปรึกษาและวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบความร่วมมือจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สำหรับชาวเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆพลังงานที่เข้มข้นของคุณจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณอาจได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรกหรือแม้แต่ในที่ทำงาน ความมั่นใจและความกล้าแสดงออกของคุณจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้อื่น อย่ากลัวที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจและแสดงความรู้สึกแต่ขณะเดียวกันก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำไปสู่การตัดสินใจที่ประมาทหรือรีบร้อนเกินไป ในช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลให้คุณมีโอกาสในการขยายขอบเขตความสัมพันธ์คุณอาจได้พบเจอคนที่มาจากต่างถิ่น หรือมีภูมิหลังที่แตกต่างซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆในชีวิต สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจความต้องการและเป้าหมายของกันและกันการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณประเมินได้ว่าควรพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในทิศทางใด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการรักษาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้น และความอดทน จะเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จด้านความรักใช้พลังงานที่มีในการพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังและเข้าใจผู้อื่น การออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ปลดปล่อยพลังงาน จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณ นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนเป้าหมาย และความต้องการในชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญ การเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารความต้องการกับคู่หรือคนที่คุณสนใจได้อย่างชัดเจนมากขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้จำไว้ว่าดวงดาวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จในความรักขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณเป็นสำคัญ ใช้พลังงานและความมุ่งมั่นที่มีในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และพร้อมที่จะเติบโตไป พร้อมกับความรักและคุณจะพบว่าชีวิตรักของคุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ